เช็คก่อนซื้อ วันนี้เช็คก่อนซื้อจะพาไปดู สิบ มือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ที่น่าซื้อในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ใครที่กำลังมองหามือถือสุดคุ้มราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ต้องห้ามพลาด ส่วนจะมีรุ่นไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ แนะนำมือถือน่าซื้อ Wiko Tommy มือถือ Android รุ่นใหม่ราคาสุดคุ้มจาก Wiko มาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้ว แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ microSD สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ รองรับ สอง ซิม รองรับ สี่จี ไมโครโฟนคู่ ทำให้เสียงสนทนาชัดเจน กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ASUS Zenfone Go หกจุดเก้า มือถือราคาประหยัดจาก ASUS มาพร้อมหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดเก้าห้า นิ้ว ด้านสเปคไม่สูงมาก เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป แรม หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำ แปด กิกะไบต์ รองรับ microSD สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ i-mobile วาย หนึ่ง มือถือซีรีส์ Y ที่ชูจุดเด่นในเรื่องหน้าจอใหญ่ แบตเตอรี่อึด รองรับ สี่จี กล้องหน้ามีแฟลช ช่วยให้ถ่ายเซลฟี่ในสภาพแสงน้อยได้ดี เน้นการใช้งานทั่วไป ด้านสเปคใช้หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว แรม หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน แปด กิกะไบต์ รองรับ microSD card สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี รองรับ สอง ซิม รองรับ สี่จี และแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Wiko Lenny ทรี มือถือระดับเริ่มต้นที่มาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้า นิ้ว แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ microSD สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล มีโหมดถ่ายภาพ Professional กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อมฟีเจอร์เพิ่มแสงแฟลชด้วยหน้าจอ แบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์ ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ Huawei วาย ไฟว์ ทู มือถือ Android ราคาประหยัดซีรีส์ Y จาก Huawei ด้านสเปคมีหน้าจอขนาด ห้า นิ้ว แรม หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำ แปด กิกะไบต์ รองรับ microSD card รองรับ สอง ซิม กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี และแบตเตอรี่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ZTE Blade เอ หกหนึ่งศูนย์ มือถือ Android ราคาถูกรุ่นใหม่จาก แซด ที อี ด้านสเปคมาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้ว แรม สอง กิกะไบต์ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้เข้ากับอุปกรณ์อื่นๆได้ ชูจุดเด่นในเรื่องแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ที่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ Lenovo เอ หกหกศูนย์ศูนย์ Plus มือถือราคาประหยัดระดับเริ่มต้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีความคุ้มค่า แต่งบประมาณจำกัด ด้านสเปคมาพร้อมหน้าจอ ห้า นิ้ว แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล รองรับ สี่จี รองรับ สอง ซิม และแบตเตอรี่ สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์ ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Wiko Robby มือถือที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์ด้านความบันเทิงและเหมาะที่จะเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นของหลายๆคน ด้านสเปคมาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อมเซลฟี่แฟลช แบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Huawei วาย ที ทู มือถือ Android ราคาประหยัดซีรีส์ Y จาก Huawei ด้านสเปคหน้าจอขนาด สี่จุดห้า นิ้ว แรม หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำ แปด กิกะไบต์ รองรับ ไมโคร เอส ดี รองรับ สอง ซิม กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล รองรับ สี่จี ส่วนแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ASUS Zenfone C สำหรับรุ่นนี้สเปคต่างๆเหมือนกับรุ่น Zenfone สี่จุดห้า แต่ได้ลดสเปคบางส่วนลง พร้อมเพิ่มขนาดความจุแบตเตอรี่ให้มากขึ้น ด้านสเปคมาพร้อมหน้าจอ สี่จุดห้า นิ้ว แรม หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน แปด กิกะไบต์ ปรับลดขนาดกล้องหลังจาก แปด ล้านพิกเซล เหลือ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด วี จี เอ และแบตเตอรี่จากขนาดความจุเดิม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เป็น สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สรุปเลยนะ สำหรับมือถือทั้ง สิบ รุ่นที่แนะนำ แต่ละรุ่นมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ใครที่กำลังจะเปลี่ยนมือถือใหม่ และกำลังอยากได้มือถือในราคาไม่แพง เราขอแนะนำ สิบ มือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ที่น่าซื้อในปี สองพันสิบเจ็ด ที่คุ้มค่าแถมคุณภาพดี ส่วนใครโดนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษก็เลือกซื้อกันได้ตามชอบเลยค่ะ เช็คก่อนซื้อ สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวมือถือได้แบบเต็มๆ ได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ สำหรับคราวหน้าเช็คก่อนซื้อจะมีอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชม และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ